ผมก็สิก็ประมาณนี้ล่ะครึ่งชั่วโมงแล้วตอนนี้ก็น่าสิ ครึ่งชั่วโมงก็น่า สิได้อยู่ดอก ผมก็ หน้างานแล้ว ช่วงนี้ของพี่ ก็ขึ้นวันละ สิบกว่าชั่วโมงอืม มื้อละสิบกว่าชั่วโมงก็ ก็โอเคเลยเนาะมื้อละสิบกว่าชั่วโมงเนาะ ขอให้มีคุมื้อคุมื้อ ของผมไลฟ์เมื่อคืนอยู่หน้าหน้าหน้าเวทีก็ได้อยู่ แปดสิบ แปดสิบกว่าชั่วโมงนี่มั้ง คืนนี้ ของผมมันอัปอัปเดตช้าอยู่พี่นวลมัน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 บ่ขึ้นนะมัน มันขึ้นยากเทิงอัปอัปโหลดพวกคลิปอัปหยังก็อัปโหลดยากยากของผมเดี๋ยวนี้มัน มันรอประมวลผลอิหยังของมันอยู่หั้นโดนหลายมื้อแล้วซุมหลายหลายคลิปอยู่ เมื่อคืนได้มันไอ้ผมถ่ายอยู่หน้าหน้าเวทีนะมัน คนเข้ามาเบิ่งสองพันกว่านี่ล่ะ สองชั่วโมงน้อยน้อย ได้แปดสิบกว่าชั่วโมงนี่ล่ะ แต่ว่าหลังบ้านผมขึ้นยากยากเด้อพี่น้องมันขึ้น ขึ้นยากอยู่หลังบ้านมันบ่ค่อยนี่นะ ฮอดหน้างานแล้วครับบัดนี้ ไม่รู้ว่ารถมาหรือยัง ถ้าไม่มาก็ ออกมาแล้วตู้หนึ่ง โอ้ มาจอดแล้วนี่หว่า ฮอดหน้างานแล้วพี่นวลเด้อขอบคุณหลายเด้อครับพี่นวลเด้อ ก็ได้ครึ่งชั่วโมงพอดีเลยพี่นวลนับไปอีกห้าวันจ้ะอ๋อครับคุยกัน ขอบคุณพี่นวลนะครับเด้อคุณนะครับพี่นวล ถึงหน้างานแล้ว หน้างานแล้วถึงหน้างานแล้ว พี่นวลครับผมขอลงไลน์นะครับพี่นวลบัดนี้ ฮอดหน้างานแล้วครับ ขอลงไลน์นะครับพี่นวล ขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเด้อเข้ามากดไลค์กดเลิฟให้ ขอให้ทุกคนทุกคนอยู่ดีมีแรงนะครับเด้อ เดินทางไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยทุกๆทุกท่านทุกๆคนเด้อครับ บ่าวเลยก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับเด้อ อยู่ดีมีแรงสุขทุกคน ไม่เจ็บไม่ป่วย คิดอะไรก็ให้สมความปรารถนาทุกๆท่านเด้อขอบคุณหลายๆครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยบ๊ายบายครับบ๊ายบาย ขอลงไลน์แล้วครับ